สวัสดีท่านผู้ชม อ่ะเราก็จะ แวะมาเติมน้ำมันนะฮะก่อนออกเดินทางนะท่าน ตอนนี้เรากำลังเดินทาง
ลูกเล่นเบิ่งนะ
นะจะนะ
มอไซค์มักจะลงเลนในเนาะ
เดินทางจะไปซื้อ กระเบื้องนะท่าน เติมน้ำมันก่อน
เจอกันเรียบร้อยจะได้
น้ำมันไม่มีพี่น้องเอ้ย วันนี้เราจะไปซื้อกระเบื้องนะท่านนี่ครับเดินทางไปซื้อกระเบื้องนะครับ
กี่บาทนะ
ห้าร้อย
ห้าร้อยครับ
วันนี้เราจะเดินทางไปซื้อกระเบื้องนะที่นครพนมนะท่าน ไม่ได้ไปสกลนะฮะ เพราะว่า สกลมันไกลกว่า บ้านผมเนี่ยจะอยู่ติดกับนครพนมนะท่าน เออ อยู่ ตรงบริเวณแนวเขตนะระหว่าง สกลนครนครพนมนะครับ ร้านกระเบื้องเนี่ยมันมีอยู่ตรงโพนสวรรค์นะท่าน ซึ่งมันอยู่ในเขตของนครพนม เราก็เลยจะเดินทางจากอำเภอกุสุมานไปอำเภอโพนสวรรค์ นะครับข้ามอำเภอเลยนะท่าน เออก็ถือว่า
โอ้โหไวขนาดห้าร้อย
ไกลนะ เออเดี๋ยวสแกนจ่ายพี่น้องเอ้ย อ่ะเราก็เติมน้ำมันเสร็จแล้วทุกท่าน ได้น้ำมันมาแล้วห้าร้อยบาท เดี๋ยวพาเขาไป
เร็วมัน
เลือกซื้อกระเบื้องนะท่าน อ่าอันนี้ผมก็โทรไปหา น้องยิ่งแล้วนะเมื่อกี้นะ โทรไปหาน้องยิ่งแล้วเรียบร้อยน้องท่านให้น้องยิ่งเนี่ยออกมา ให้ขับรถมอไซค์ออกมาเพราะว่า จะเปลี่ยนยางให้เลยนะเปลี่ยนยางมอไซค์ให้ นะท่าน อ่าจากคุณแม่รัตยานะ เออเปลี่ยนยางมอไซค์ให้ นะครับ ก็ขอบพระคุณนะคุณแม่รัตยาเดี๋ยวให้ น้องยิ่งเนี่ยนัดไปเจอกันอยู่ที่ร้านซ่อมรถนะท่าน จะได้เปลี่ยนยางให้เขาเปลี่ยนยางแล้วก็ฝากรถเขาไว้ตรงนั้นเลย นะ ฝากมอไซค์ไว้ตรงนั้นแล้วเราก็ขี่ไปทำธุระเลย นะครับขึ้นรถมากับผม แล้วก็ไปซื้อของเดี๋ยวขากลับค่อยแวะเอามอไซค์ เออ อ่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านซ่อมรถนะท่านรอน้องยิ่งกับแม่ นะกับยายเพิ่นมาก่อนนะ โทรไปเมื่อกี้เพิ่นบอกว่ายายกำลังอาบน้ำอยู่ นะครับ ก็เลยอ่ะรอไปนะ โทรไปตั้งแต่ก่อนออกออกจากบ้านแล้วล่ะท่าน ก่อนที่ผมจะสตาร์ทรถออกจากบ้านผมโทรหาน้องยิ่งให้ออกมารอที่รถร้านซ่อมรถ เออ ระหว่างบ้านผมกับบ้านน้องยิ่งมาร้านซ่อมรถเนี่ยระยะทางพอๆกัน เออระยะทางพอๆกัน ผมจะให้น้องยิ่งเนี่ยเอารถเนี่ยมาเปลี่ยนยาง พอเปลี่ยนยางเสร็จแล้วให้ฝากรถเอาไว้ตรงนี้เลย อ่าฝากรถเอาไว้ที่ร้านนี้เลย เออแล้วเราก็ไปซื้อกระเบื้องนะ ไปซื้อกระเบื้องเสร็จก็ค่อยกลับมาเอารถนะ ระหว่างที่เขาเปลี่ยนยาง เออ อ่ะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เห็นวีแวว อืมสงสัยอาบน้ำโดนพี่น้องเลย สงสัยยายไรกำลังถูสบู่อยู่ สิได้ไปบ่นออันซื้อกระเบื้องนี่ วันนี้เดี๋ยวจะเคลียร์ธุระให้เสร็จนะท่านก็จะมีในส่วนของเงินของ อ่าพี่รัฐเนาะ เงินของพี่รัฐที่เหลือจากการเจาะน้ำนะท่าน เหลือจากการเจาะน้ำกับ เอ่อ ซื้อรถเข็นปูนเนาะ มันจะเหลือเงินอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะท่านให้พี่รัฐบอกให้ไปซื้อ พวกสบู่ยาสีฟันอ่าไอ้พวกน้ำปรุงน้ำปลาน้ำมันพืชอะไรแบบนี้ ซื้อเป็นของให้แทนนะนะ อ่าไม่ให้เป็นเงินสด ให้เป็นซื้อของแทน อ่ะตอนนี้ก็รอน้องยิ่งกับยายไลมาซะก่อนนะท่าน ไม่รู้จะมาถึงตอนไหนอย่าบอกนะผมรอไปถึงเที่ยงโน่นนะ เพราะระยะทางปกติต้องมาถึงกันแล้วนะทุกท่าน เพราะว่าบ้านผมกับบ้านยายไลเนี่ยห่างจากร้านซ่อมรถเนี่ยเท่าๆกันนะบ้านผมก็อยู่ฝั่งโน้น บ้านยายไลก็อยู่ฝั่งโน้น ระยะทางสูสีกัน อืมแต่ว่าเขายังไม่เห็นสนเขาเลย งั้นก็รอต่อไป ไม่เห็นวีแววของบ้านยายไลมาเลย เดี๋ยวรอต่อไปเรื่อยๆนะท่านอ่ะ อ้าววันนี้เด็กๆไม่ได้ไปโรงเรียนบ่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่ได้ไปโรงเรียนเหรอเด็กๆยายไม่ให้ไปห้อย
เพิ่งเมื่อเจ้าไอ้
อัน
จะเลิกเพิ่งเมื่อแล้วก็ไป
เปลี่ยนยางรถคันนี้นะครับ ที่ถามเมื่อนั้นนะ เบิร์ดสอง เมื่อนั้นว่าเท่าไรนะ แปดร้อยสี่สิบบาท อย่าบอกนะว่าขึ้นราคาแล้ว
หกร้อยสี่สิบครับ
แปดร้อยสี่สิบ
ยางหน้าสามร้อยห้าสิบยางหลังสี่ร้อยเก้าสิบ
รวมเป็นเท่าไหร่
แปดร้อยสี่สิบบาท
เออโอเคเอา เปลี่ยนเลยเด้อ เออ ฮะ ไปเดี๋ยวเอา สองคนนี้ใช่ไหมที่ให้ขาดเรียนอ่ะ เดี๋ยวไปขายอยู่อันนครพนม ไป ขึ้นรถ เดี๋ยวให้ยายเป็นผู้รับเงินเนาะ เออ ไปไปขึ้นรถเดี๋ยวไปขายอันนี้น่าจะขายได้ เป็นแสนอยู่ อันนั้นเอาเอาตาใช่ไหมขายจกตาออกเนาะ
เออนี่ว่าเจ้าตา
อันนี้ล่ะ อันนี้เอาไตเนี่ย เขาอยากเขาอยากได้ไตคนนี้นะ เอาไปขายคนนี้ส่งส่งคนนั้นอ่ะสองสองอันอันตาสองข้างเลย เดี๋ยวให้ยายไปเซ็นรับทราบเนาะ เออ
ขายมัน
เออ
ขึ้นไล่
สรุปสรุปจังไหนเนี่ยฮะอันนี้เนาะให้เขางัดตาผู้นี้เนาะ และอันนี้เอาเอาไต
อะไรค่อยงงอะไร
จะพาเด็กสองคนนี้ไปขาย
แต่เอาเธอเธอเธอ
อ่าไปขึ้นรถ เดี๋ยวไปขายได้อยู่ดอกได้แสนอยู่ดอกนี่
ขึ้นใส่เกิบหมอนี่ จ้ะ ขึ้นไล่แล้วคุณน้องที่นั่งหลัง
เออจะนั่งไหน
คือใส่เกิบ
นั่งหลังบ่ มาจะนั่งหลังหรือนั่งหน้ายิ่ง
ยิ่งนั่งนานเลยนะ ยิง นั่งนี้เลยนั่ง
อ่าจะนั่งไหนก็นั่งเอาแล้วแต่
เด็กว่าอะไรแม่ ขึ้นไล่แล้วนั่งอ่ะ
เออไปไปนั่งอยากนั่งหน้าก็นั่ง
ท้ายท้ายกันยัง
อืม อ้าวเดี๋ยววันนี้ก็เป็นภารกิจนะพา
ใครจะเอาใครไปขายเดี๋ยวนี้ ติดทำไมอ่ะ
ขายน่าจะได้ยุดนี่ราคาแสนนี่ เดี๋ยวไปขายนู่นแหละเท่าเทนนู่นแหละพี่น้องเอ้ย อ่ะโอเคครับผม
ได้
เดินทางก่อน
ได้